เป็ดน่ารักจังเลย กับกาบกับกาบมานี่แล้วกับกาบ ปูนะคะ ปูนาค่ะ ตัวใหญ่มาก ไปแล้วค่ะ <laughs> กลัวมนุษย์ มีสองตัวด้วย อืม ปูนา พี่เต้ยมีปูนาตัวเบ้อเร่อเลย ปูนา
โอเคมะละกออยู่ไหน
แขกนวลนะคะ มะละกอนี่พันแขกนวลค่ะ แขกนวล ลูกใหญ่มาก เจ้าของตัดให้นะคะ ใจดีมากเลย ที่ ไอ ดี Garden นะคะ เรามาพักที่รีสอร์ทนี้นะคะ ห้องละห้าร้อยเองค่ะ ห้าร้อยบาทเอง นอนได้ตั้งหลายคน เขาก็จะมีช่วงเทศกาล อันนี้คือมะเขือจานนะคะ ออร์แกนิกค่ะ แถวนี้ออร์แกนิกหมดนะคะ มะเขือ พริกเขาปลูกไว้ริมริมห้องพักเรานะคะ อยู่ด้านหลัง อันนี้คือห้องพักเรานะคะ อันนี้ทุ่งนานะคะ เรามาพักที่บ้านพักแล้วก็ มาถ่ายทุ่งนานะคะ หน้า หน้า หน้าที่พักเลยค่ะ ที่ ไอ ดี Garden นะคะ จังหวัดลำปาง ค่ะ วันนี้เรามางานกฐินที่จังหวัดลำปางนะคะ วันนี้มีชื่อว่าวัดป่าธรรมรังสีนะคะ เรามาร่วมกฐินกับที่วัดด้วยนะคะ เจริญขึ้นมากนะคะ เมื่อสองปีที่แล้วเราก็มานะคะ อยากบอกบุญนะคะ ถ้าใครมาลำปางอยากมาแวะ วัดนี้นะคะ มาทำบุญได้นะคะ ธรรมชาติสวยงามด้วยนะคะ เข้ามาไม่ยากด้วยนะคะ เจริญขึ้นมากค่ะ จะมีพระสูงๆนะคะ พระองค์สีขาวสูงๆนะคะ ก็เข้ามาก็ถูกแล้วค่ะ วัดป่าธรรมรังสีนะคะ จังหวัดลำปางค่ะ เดี๋ยวเขาจะมีแห่นะคะ แห่กฐินก็มีนางรำด้วย ก็รู้สึกว่ามีคนมาเยอะนะคะ พวกเราก็มาก็เดี๋ยวรอเขาแห่เก้าโมงนะคะ ตรงนี้คนมานอนตอกเส้นได้นะคะ ตอกเส้น แล้วก็มีคาถาปู่เจ้าสมิงพรายนะคะ ตรงนี้ ข้างในนี่ก็เป็นที่ประทับของ ถ้าคนไทยก็เขาเรียกว่าพ่อปู่ฤาษีนะคะ แต่มีเศียรเป็นสิงห์นะคะ เขาถึงเรียกว่า ปู่เจ้าสมิงพรายค่ะ
กำหนดการเป็นวันที่อาทิตย์ที่สิบสองตุลาคม
นี่ก็มีเปลี่ยนแปลงไปเยอะ มีกุฏิพระด้วยนะคะ
แรม
ตรงนี้ก็เป็นโรงทาน
ปีละ
โรงทาน กฐินนะคะ
แต่ก็เลยก็ทราบไว้ว่า
วันนี้เป็นวันดีค่ะ วัน เป็นวันที่สิบสอง
ได้แล้ว
สิบสองตุลาค่ะ หกแปด มีกฐินครั้งแรกที่เรามาร่วมกับเขานะคะ มาร่วมกับทางวัดค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราจะไปถ่ายพระพุทธรูป เป็นปางยืนนะคะ
เป็นนั้น
ปางลีลาประทานพรค่ะ
เงินกับสีเขียว
อันนี้ก็
ถัดจากทั้งลูกนี่ก็จะเป็นนั่น
ยังสร้างไม่เสร็จนะคะ แต่รูปทรงสวยมาก
จะแฝงไว้แหมแปดตัวแปดตนเนาะ เป็นพญานาคราช
ก็ใครมีจิตศรัทธานะคะ สามารถมาร่วมบุญได้นะคะ
ปีนี้พลเอกสุทัศน์จารุมณีเนาะเป็นจะเป็นอัน ประธาน ในการทอดถวาย
ตอนนี้เราอยู่จังหวัดลำปางนะคะ วัดป่าธรรมรังสีค่ะ งานกฐินนะคะ ดูจากต้นกฐินได้นะคะ คนมาร่วมบุญกฐินนะคะ <laughs> บังหน้าใครไหม พี่ชิดชัย เอ่อ หนึ่ง สอง สาม วันนี้ก็มีองค์ประธานด้วยนะคะ องค์ประธาน ค่ะเชิญค่ะ ขอบคุณค่ะ
เพื่อคงอยู่
องค์นี้เป็นท่านเจ้าอาวาสนะคะ
ในสากลโลก
ของวัดป่าธรรมรังสีค่ะ
ตลอดไป
จังหวัดลำปางนะคะ
นะครับฉะนั้นนะครับอำนาจ พระคุณพระศรีรัตนตรัยจงบันดลบันดาล
อันนี้เหล่านางรำนะคะในงานกฐิน
ประทานพรให้
วัดป่าธรรมรังสีค่ะ
กับท่าน
แต่งตัวสวยงามกันนะคะคือชาวบ้านที่นี่นะคะ
พร้อมครอบครัว และหมู่คณะจงประสบบ้านปงชัยบ้านตราดส้มปอยบ้านใหม่รัตนาคมนะครับบ้านเล็กวังเรียบตรงหนองนะครับก็ฟ้ากันมากหน้าหลายตามากผู้หลายชั้นฉะนั้นนะครับบรรดาพ่อแม่พี่น้ององค์กฐินเฮานี้นะครับก็ จึงโดยการนำของนะครับพลเอกสุทัศน์จุลามณี
ทัศน์จุฬามณีนะคะเป็นประธานนะคะ
นะครับแล้วก็พร้อมคณะกรรม คณะศรัทธา
กฐินวัดป่าธรรมรังสีค่ะ
พ่อแม่พี่น้อง มากันนักหน้าหลายตามากผู้หลายพัน
อันนี้คือท่านเจ้าว่านะคะ
เพื่อนะครับจะร่วม ทอดกฐินสามัคคี
ค่ะพลโทฉลองราศีปรีชานะคะ
กับทางวัดป่าลำป่า ธรรมรังสี
วัดป่าธรรมรังสีนะคะ งานกฐินค่ะ
ตรงนี้นะครับ คณะพ่อแม่พี่น้องนะครับ ได้ออกถึงต้อนนะครับบ้าน
อันนี้เป็นนางรำนะคะ
อันนี้ก็เป็นชุดที่สองแล้วสำหรับเครื่องฟ้อนเนาะ
เตรียมตัวที่จะแห่กฐินนะคะ
อาจจบลงไปแล้ว
ถ่ายถ่ายแล้วค่ะ น่าจะห่าง
กล่องนะครับถ่ายหน่อยถ่ายหน่อย ชุดที่สอง อ๋ออันคณะกองยาวเตรียมกำหนึ่งรอบ รอบเดียวพอ
ปีนี้นะครับ
กฐินวัดป่าธรรมรังสีนะคะ จังหวัดลำปางค่ะ โปรยทานด้วยนะคะ เป็นความสนุกสนานนะคะ ตามประเพณีนะคะ งานกฐินค่ะ กฐินวัดป่าธรรมรังสีนะคะ จังหวัดลำปางค่ะ อนุโมทนากับบุญด้วยนะคะ ที่ใครได้ดูคลิปนี้นะคะ ขอให้เจริญในธรรมบรรลุในธรรมเฮงๆปังๆรวยๆนะคะ
พุทธธรรมพระสงฆ์นะครับเนาะ เอาอดใจรอก่อนเด้อครับคณะสัตยาพ่อแม่พี่น้อง ทำบุญ สมจาก ตักบาตรลงขันทำบุญวันนี้ การที่เป็นมหากุศลในครั้งนี้นะครับในกฐินของเรานะครับ พ่อแม่พี่น้อง เชิญ
งานกฐินนะคะ
มานั่งตั้งบนไว้ก็ได้เด้อครับ
อันนี้คือเป็นต้นจำลองนะคะกฐิน
คณะสัตยา
ทำจากไม้มะขามนะคะทำสมัยพุทธกาลนะคะ
มากันนักกันหลาย นะครับ มาโยมได้ครับ
เอาสิ เอาสิ ตาย <laughs> สาวมือด้วย งานกฐินนะคะ ทุกคนมีความสุขค่ะ <laughs> ก็มีชาวบ้านและคนต่างจังหวัดจากกรุงเทพจากหลาย ๆ จังหวัดนะคะ มาร่วมบุญกฐินที่วัดป่าธรรมรังสีกันนะคะ ด้วยใจศรัทธานะคะ
ครับ อ่ารอบที่สองอยู่นะครับเด้ออดใจแล้วรอเนอครับคณะสนา
กฐินเป็นกุศลนะคะ งานกฐินเนี่ยคะ ปีหนึ่งจะมีครั้งเดียวภายในหนึ่งเดือนในหนึ่งปีนะคะ
นะครับ
เป็นบุญที่ใหญ่มากนะคะ สาธุเลยนะคะ อันนี้ก็ยังไม่เสร็จนะคะ พญานาคใครอยากมาร่วมบุญร่วมทุนที่นี่ทางวัดก็ยินดีนะคะ ใครเห็นภาพปางปางยืนเราไม่ทราบว่าปางอะไรนะ แต่สวยงามมากเลย ใครเห็นก็ขอให้ปังๆรวยๆนะคะ มีความสุขทุกคนค่ะ เสร็จแล้วนะคะครบสามรอบแล้วค่ะ เขาจะแห่นะคะ
ครับมาแล้วนะครับเด้อ เอามาในวันในเลยครับ มาเลยครับมาเลย
พุทธังอภิปูชยามิ อิมินาสกาลีนะ ธัมมังอภิปูชยามิ อิมินาสกาลีนะ สังฆังอภิปูชยามิ ต่อไปไหวพระครับอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังสังโฆ สังฆังนามา มิสังโฆมินาโถ ต่อไปสมาทานเบญจศีลนะครับ มะยังพันเตติสระเนนะสหปัญจศีลานิยาจา มาตุติยัมปิ ติสระเนนะสหปัญจศีลานิยาจา มาตะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม
ต่อไปขอเรียนเชิญ ทุกท่าน กล่าว คำถวายผ้ากฐิน ร่วมกันนะครับ ลำดับแรกเรียนเชิญกล่าวนะโม ทยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
สังโฆ
สังโฆ
อิมังอินะชีระวะ
ลาวะ
พุทธัง
พุสัง
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิฆะเหตวา
ปฏิฆาหัตวา
จะอิมินา
กะมินา
พุทเสนะ
พุเสนะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอ
รับ
ผ้าจีวรกฐิน
ผ้าจีวรกฐิน
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ครั้นรับแล้ว
ครั้นรับแล้ว
จงกรานกฐิน
จงกรานกฐิน
ด้วยผ้าผืนนี้
ด้วยผ้าผืนนี้
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญสาธุสาธุสาธุ
ที่มาจากกรุงเทพ พร้อมด้วยคณะสภาบ้านนิคม คณะสภาบ้านวังเรียบ คณะสภาบ้านใหม่ คณะสภาบ้านปงชัยนำมาถวาย แก่พระภิกษุสงฆ์ผู้อยู่จำพรรษาถ้วนไตรมาสในอาวาสนี้
ต่อไปนะครับจะได้ถวายจตุปัจจัยไทยทานนะครับ รูปเรียนเชิญครับผม รูปที่สองของ รูปที่สี่ขอเรียนเชิญพันตำรวจเอก อ่องบางน้อยและภรรยาครับขอเรียนเชิญครับผม
ถ่าย อ่ะ ถ่ายอยู่เธอคนเดียวก็ได้ไป ยุ้ยถ่ายให้ไปเดิน
รูปที่หกขอเรียนเชิญคุณแม่ฟองจันทร์ปัญญายืนครับ รูปที่แปดขอเรียนเชิญคุณนัดดาบุพชาติครับ
อ่าตรงนี้เป็นศาลานะคะ ข้างใน อันนี้ก็มีพระนะคะ พระที่ปั้นนะคะ มีหลวงพ่อหลายองค์นะคะ อันนี้คือเป็นพระรูปปั้นนะคะ เป็นพระขี้ผึ้งค่ะ เป็นระดับเกจินะคะ แต่เขายังไม่ได้เขียนชื่อวางเอาไว้เราเลยไม่ทราบว่าท่านชื่ออะไรบ้าง อ่าท่านอยู่ที่วัดป่าธรรมรังสีนะคะ จังหวัดลำปางค่ะ ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ อันนี้ก็เขาเตรียมแม่ครัวก็เตรียมจัดกับข้าวอาหารไว้ให้นะคะ นั่งตรงนี้ไหม นั่งไหน ตรงนี้ไหม เอามานั่งตรงนี้เรา อ่า อันนี้พี่ติ๊กพี่หลองนะคะ เรียกเรามาทานข้าวค่ะ เสร็จงานกฐินแล้วนะคะ กฐินลำปางวัดป่าธรรมรังสีค่ะ อันนี้น้ำมาจากภูเขานะคะ เขาปล่อยมา อันนี้ก็เด็กมาเล่นน้ำนะคะ เปิดเป็นลำธารน้ำ สนุกกันใหญ่เลย เห็นไหมคะ อันนี้เป็นบริเวณของเขตวัดนะคะ อันนี้เราถ่ายรูปเพื่อเป็นที่ระลึกนะคะ ที่เรามาจังหวัดลำปางงานกฐินนะคะ ใครเห็นภาพนี้ขอให้เฮงไปปังรวยๆนะคะ คือภาพของขวัญนะคะ ในงานกฐินนะคะ เป็นพระเจ้าพระพุทธเจ้าห้าพระองค์นะคะ อ่า อันนี้พี่ชายนะคะ พี่รองนะคะ แล้วก็พี่ติ๊ก พี่ชิดชัยนะคะ เต้ยด้วยนะคะ งานกฐินก็แล้วแล้วนะคะ เสร็จสิ้นแล้วค่ะ เดี๋ยวก็ จะไปเที่ยววัดอื่นกันต่อค่ะ ตอนนี้เราอยู่วัดป่าพรหมรังสีนะคะ จังหวัดลำปางค่ะ เรามางานกฐินกันนะคะ ตอนนี้ก็เสร็จสิ้นแล้ว เดี๋ยวเราก็จะไปวัดอื่นต่อนะคะ ลำปางค่ะ ท่านเจ้าอาวาสคะวันนี้มาเจอพระนะคะ พระเต็นท์ค่ะ อยู่วัดป่าธรรมรังสีนะคะ นี่ยืนยันยืนยันนะ ที่จะบอกให้ชวนท่านมาวัดป่านี้นะคะ คราว <laughs> คราวหน้าท่านต้องมาวัดนี้นะ ท่านเจ้าอาวาสท่านเจ้าอาวาสวัดเจ้ามูนะคะเนี่ยนี่พี่ชายยุ้ยนะคะ กับพี่ติ๊กพี่สะพ้ยนะคะ คราวหน้าจะนิมนต์ท่านมาวัดนี้นะ ท่านเจ้าอาวาสวัดเจ้ามูลนะคะ ท่านพระครูสมุสมหมายวรธรรมโมนะ อันนี้ลูกศิษย์ท่านนะคะ นี่ยืนยันยุ้ยมาจริง ๆนะคะ ท่าน <laughs> นี่มียืนอยู่ตรงนี้คนหนึ่งโยมหญิงนะคะ